เป็นยังไงบ้างล่ะนุช รู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยัง
ฉันคงจะรู้สึกดีกว่านี้นะ ถ้าเธอไม่ต้องมาพยายามพูดและทำดีกับฉัน
แหม ฉันก็ไม่ได้จะอะไรหรอกนะ ฉันก็แค่ถามเพราะความเป็นห่วง อีกอย่าง ฉันก็ยังไม่ได้ขอโทษเธอเลย ที่ส่งคลิปไปให้จนทำให้เธอกับหมอวัดมีปัญหากันอยู่ตอนเนี้ย
นี่มันงานศพของแม่ฉันนะ แล้วมันไม่ใช่เวลาที่เธอควรจะมาพูดเรื่องงี่เง่าอะไรตอนนี้ เธอควรจะเงียบแล้วก็หุบปากไปซะ ฉันเตือนเธอเป็นครั้งที่สองแล้วนะ
ก็ได้ ถ้าเธอไม่อยากฟังอะ แต่เธอแน่ใจนะว่าเธอไม่อยากรู้ ว่าตอนนี้หมอวัดเขาวางแผนเตรียมตัวจะทำอะไรต่อไป
ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมไปช่วยดูให้ครับ ครับ พอดีผมต้องไปช่วยดูคนไข้นะเดี๋ยวคุณนั่งเล่นรอในห้องนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมกลับมา
ขอบคุณนะคะ
อุ้ย ขอโทษค่ะไม่ทราบว่าคุณหมอมีแขก
พอฉันเห็นใบสมัครที่จะไปทำงานในโรงพยาบาลต่างประเทศของวัดอะ ฉันก็เข้าใจ ว่าวัดเขาคงจะรู้สึกอึดอัด แล้วก็ลำบากใจ ที่เธอมารู้ความจริง ว่าเขาต้องแต่งงานกับเธอเพราะเป็นหนี้พ่อเธออยู่ ก็อย่างว่าแล้วนะ คนที่ไม่ได้รักแล้วต้องทำเป็นรักเนี่ย มันก็เลยยาก เขาเลยอยากจะเป็นอิสระจากเธอ คราวนี้เธอรู้แล้วหรือยังล่ะ ว่าความรักที่แท้จริงมันเป็นยังไง
ยิ่งทำเหมือนไม่รู้สึกมันก็ยิ่งรู้สึกมันบาด ลึกซ่อนอยู่ข้างใน ยิ่งก่อให้สูงเท่าไรก็เหมือนกำแพงยิ่งแตกและร้าว ไม่รู้จะพังลงเมื่อไร แต่กลั้นอารมณ์กดมันไว้ เพื่อจะรอวันได้เริ่มต้นใหม่ จะปันพ้นมันไปไว้ ต้องพย